มาเลย
แง่บวกอย่างมากนี่คือคนเล่นมาเหรอ เพื่อน
เนี่ย
ใช่ไหมคนกำลังเล่นตอนนี้อย่างเงี้ย
คนโหวต คนโหวต
เหรอ
คนโหวตว่าเออเกมเนี่ยมันแง่มุกทั้งมาก คนคอมเมนต์คนบวก คนถูกใจ
ซื้อ Elden Ring อ่ะ ซื้อไปแล้ว
อืม เอเดนลิง
ไอ้ ไอ้อันนี้ Red Dead กับฮอกวอตส์อันไหนดีวะซื้อไหนดีวะจะได้เจ
ท้ายเรือท้ายเรือ
ฮะ
มันแล้วแต่คิงชอบอ่ะชอบเกมแนวไหน
Red Dead มีใครเล่นไงหมดอ่ะ
แต่คิงจะติดนะเรดเดดอะ เรดเดดเล่นในเรื่องอะ
หมดอ่ะ
หมดมันมีมอดซับไทย100%แล้วเรดเดดอะ
ฮอกวอตส์มีหรอวะ
ฮอตวอตฮอตวอตร้อยมีแต่บ่เต็มร้อยแต่ เรดเดดเนี่ย ร้อยแหละ
เจมส์เล่นแล้วยัง
บางบางร้านบางร้านขายของนี่เป็นจื่อไทยบ่
มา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 
ยังไม่เล่นเจอ
ไปที่มันติดหน้าร้านอะ อย่างเป็นจื่อไทย
100%ก็โอเคอยู่
น่าเล่นอยู่เนาะ
อืม
น่าเล่นที่สุดแล้วเด็ดๆอะแต่หากว่า กว่าจะติด
ไม่ต้องกลัวเพราะติดแน่นอน
ต่อเล่นแล้วแหละ
เราไปเล่นของคนอื่นมา
มันเกมนานแล้วนะเกมโห
เกมนานจะได้ก็
ปีแล้ว
อันนั้นเนาะ
เกมดีต้องบอกว่าเกมดี โอ้ยสัตว์ไอ้สัตว์เอ้ย
ซื้อ Hell Diver 2มาเล่นด้วยกันปะเจมส์ ไป ต่อ
มีตังค์
ยิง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 
นี่
เกมดิ
เจมส์รอโบนัสอยู่เจมส์
เอา
เว้ยเพื่อนแฮแต่ละคน
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
มันอยู่ไหน
อยู่ซ้าย
เอ้ย
ซ้ายมือ
บอด
ซ้ายมือมีแน่ๆแต่ขวาไม่รู้เหมือนกันซ้ายสุดเลย
เออ
ซ้ายสุด
ซ้ายสุดอะไม่รู้มันเปลี่ยนตำแหน่งยังนะแต่เมื่อกี้มันอยู่นี่แหละ
ซ้ายสุด
เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เออ
เว้ย เพื่อนแฮเอาไปตายของคนหนูโคตรแฮ
จะ จะได้ตายฟรีเดี๋ยวชี้ตำแหน่งให้ด้วยนะ
เออ
นอกจากนั้น
นี่มีเรามีชี้ตำแหน่งให้ด้วยใช่ใช่
ใช่ถือว่าเป็นประโยชน์ไม่ได้ตายเสียเปล่า
เดี๋ยวก็เฮ้ยน่าเล่นเหมือนกัน
เฮลเดเวอร์ถ้า
ภาษาไทยล้วนเหรอ
มันเดี๋ยวเข็ม2 เดือนมันก็จะได้เสี่ยงตังค์เห็นเป็น2,000นู่นนะต้องนี่
Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location.
มันหันก็จะออกละ
เออ
<clears throat>
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เรเดเนี่ยแนะนำถ้ากินนี่นะ
เฮ้ยอยู่ในห้องคาสิโน
อันไหนนะ เรดเดด
Insertion in 10 seconds.
เออเลยเดี๋ยว
เรดเดด
เรเดมันลดก่อนปกติมันลดประมาณ 600 700เนี่ย
ลด
Insertion in 5 seconds.
เหลือ 600เนี่ย
มัน ถ้าพรีออเดอร์มันซ้ำเรเดอะสมัย นั้นอ่ะ
Hostage found.
ถ้าซื้อมาถูกมากเลยได้จำได้200-300แหละ200
เหรอ มันลดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออตอนมันลดราคา
200-300มันเวอร์ชันออนไลน์
ก็มันเตะซื้อหาวะจำไม่ได้ไม่ละได้เด็ดเตะซื้อหานะ
หาซื้อ จริงจัง หาซื้อจริงๆแต่จริงมันตังหาทีหลังไง
เออ ตอนได้ไม่ได้ แป้ง
อืม
โอ้
เฮ้ย หาเข้าก่อน
มันโค้งอ้อมมาได้แหละ
มันเล่นออนไลน์ได้
ได้
อุ้ยกูจะตายเอา
มันไม่ใช่
โอ้ไม่กล้ายิง
อี
เอ
เลยถ้ากูกาดไปนี่เพื่อนตายคู่อ่ะ
โอ้ปีหน้านี่เกมเยอะเลยนะ
ไม่ดูหลังกันเลย
ระเบิดหลังนะ
โอเค
ฟัด
แต่ดูร่างให้
โอ้โทษ
ไปเอาไปเอา มา
Op 4 last stop standing.
เอามาเอามา
ไปดูบอลต่อ
มาไปไป
Hostage acquired.
กลับไปยังเข้ากลับไปที่เดิมไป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 
Move out.
ว่า
เออ
Secure the hostage.
<laughs>
Op 4 eliminated.
กูอยากตายเลยนะเนี่ย
สมาชีพ
เมื่อกี้ยิงโดนเปิ้นตายหรือเปล่าวะ
แม่น
แม่นเลยแล้วทำไมมันขึ้นแดงวะ
หรือเปล่าวะหรือเปล่า
ถือว่าสุดวิสัยไหมเนาะ
มันอาจจะกด มันอาจจะกดไม่ได้ตั้งใจไงเพื่อนอาจจะกดไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
ถ้าเป็นแฮกดตั้งใจไปแล้ว
สุดวิสัย
ห้องอาหาร
สุดวิสัยไง ของมันสุดวิสัยเนี่ย
ห้องไหนวะ
ห้องห้องอะไรนะ
ห้องไหนวะจำไม่ได้
ไหนวะ
ห้องไหนวะ อืม
นึกก่อน
อืม ไม่รู้เอามากันนะ
ไม่ไม่อยู่แล้วกัน
เอออ๋อนึกออกละ ห้องห้องถัดจากไอ้ หน้าเรือ ห้องถัดจากหน้าเรืออีกทีหนึ่งอะ
Be ready to engage Op 4.
ห้องเนี่ย
ก็ยังจำไม่ได้เลยกู
ตอนไปช่วยปิดเหล็กก่อน
เพื่อนดี
ตรงนี้เหรอ
The hostage location is compromised. Get ready. 10 seconds. 5 seconds left.
ปิดตรงนี้ด้วยคือเนี่ยไม่มีใครปิดเลย
Op 4 has eyes on the hostage.
ตรงไหนอีกอ่ะตรงนี้ไหม
เพื่อ อ่านไปก่อน
ระเบิดห้าหนึ่งอันละ
โล่โล่โล่ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยระเบิดระเบิด มีช่องว่างแห่งลม
เฮ้ยโดนได้ไงวะ
โอ้ ไม่น่า ไม่น่าอยากเห็นเลย
เฮ้ยมีในตัวนึง
โอ้ย หาหมดหาหมด
Op 4, last stop standing.
ตัวไหนแล้วเนี่ย
เอ้ย
เว้ย
Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
มาว่ะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลย จ้ะ
เฮ้ยตอนนี้ทำบูจะจัดเลยบอกเลย
โดด
โคตรบู เกิดฉายหน่อยครับ
นี่ในที่สุดก็มีทางมีวันของเขาใช้ฉาย
มันของผมตามอย่างนี้เฉิดฉาย
นี่
โคตรเฟี้ยว
ครบแล้ว